เนี้ยเหรอ
ค่ะ อันนี้ลายนี้เป็นแบบนี้
อ๋อ อันนี้ลายนี้เป็นแบบนี้ อ่า อันนี้ลายนี้
อันนี้ค่ะ
ถุงเงินอ่ะถุงเงินมาดู
อ่าเปิดดูเลย
ถุงเงินเปิดได้ไหม
ได้ จอน
ฝากกัน เธอเอาอันไหน เธอเอาสามอัน นี่แกะเลยนะ แกะดู โอ้ลายนี้ก็สวยนะ อะไร เท่าไหร่ อืม อ่ะ ของเขาสามอัน
ค่ะค่ะ
อย่าพึ่ง อย่าพึ่งใช่ไหม
เออก็
อ่า
ต่อให้
เนี่ยเยอะเลย
เออ นี่นี่อ่ะ
เยอะเลยทิชชู่
ใช้ได้
อืม
เอา
อืม
อืม
ดูเจ้าของร้านแต่งกระงาม
<laughs> ขอบคุณเจ้า
แต่งกระงาม
นี่มาซื้อ มาซื้อเขาเยอะเลยเนี่ย
ค่ะ มาช่วยอุดหนุนคนลำพ
อ๋อช่วยอุดหนุนชู่วยอุดหนุนลำพูนไม่ลำพังแล้วค่ะ
นเนาะ ค
ค่ะ ช่วยกันอุดห่
วันนี้สีนี่
ะ
นุนสวยงามงามแต๊แต๊เจ้า
งามเนาะสีเนี่ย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  เนี่ยสีเนี่ยงาม
อันนี้สี
สีนี่หนูมีแล้วสีเนี่ย
เหลือง มีหรือยังคะ
งาม มีหนูชอบผ้ายกลำพูนจะมีเยอะเลย
ซื้อเยอะ
เหรอ
ค่ะมีชอบ
ซื้อ
อืม
ซื้อเยอะไปแจกเขา
ซื้อเก็บสะสมตั้งแต่เมื่อยี่สิบกว่าปีที่แล้วอะ
เด้อ มาลำพูนแล้วอุดหนุนสักชุดเดี๋ยวลดพิเศษให้
มาดู มาบ่อยมาบ่อย เดี๋ยวลดพิเศษให้ใช่ไหม
เอาแกะไงอ่ะ
ค่ะ ไหนคะดึงออกมาเลยค่ะ
ดึงทางไหน
นี่ผืนเท่าไหร่คะเนี่ยผ้ายกเนี่ย
เดี๋ยวกลัวถุงแกนั่น
ไหนคะ อ๋อถ้าอย่างนี้หนึ่งหมื่นกับอีกห้าร้อย
เห็นไหมหนึ่งหมื่นห้าร้อย
อ๋อ อันนี้ก็ไม่
ค่ะ
บ่ใจธรรมดาเนอะเนี่ย
ต้องดึงแล้วกันอ่ะค่ะอ่ะเห็นละ เห็นละ
ไหนแล้วเนาะ
โอเค
เอาแสดงว่าเมื่อก่อนหนูซื้อได้เจ็ดพันห้า
สวย ถูกต้องเมื่อก่อนมันจะถูกไง
ยี่สิบปีที่แล้วหนูเป็นคนชอบเก็บผ้า
เออยี่สิบปีที่แล้ว
ชอบเก็บผ้าตอนนี้หนึ่งหมื่นห้าร้อยนะ
ค่ะถ้าเป็นชุดก็อยู่ที่หนึ่งหมื่นห้าพัน
เอาไปตัดได้ทั้งชุด
ใช่แล้วค่ะ
นะงามขนาด
ตัดทั้งชุดเลยนะ
ค่ะ
พร้อมเสื้อพร้อมผ้าถุง เอาไปเยอะๆ
เอาเอาอันนี้
นี่
เป็นของฝาก
อันนี้กับอันนี้เพิ่มอีกหนึ่ง
ได้เลย
นี่กับอันนี้เพิ่มอีกหนึ่งมา
โอ้โหแม่ยกมาเองเลยเนี่ยแม่ยกส้มมาเองเลย
แม่ยกมาเองค่ะ
แม่ยกมาเอง
ค่ะ
นะ
สวยงามดูสิคะ
งามดูสิคะ
อุดหนุนผ้าไหมยกดอกลำพูน
ของ ของงามงามทั้งนั้นเลยค่ะ
เห็นไหมคะ
เนี่ยค่ะ
โอ้อุ้ย
อุ้ยของดีดี
ผ้าคลุมไหล่พี่คลุมให้ดูหน่อยผืนนี้สวยมากผู้ดีผู้ดี
สวยเนี่ยไหม
ดูสีสิผู้ดีมากเลย
ไหมลูกแก้วนะคะนี่นี่จะรู้ค่ะ
เหรอคะอ่ะพี่ให้ดูหน่อย
ว่าไหมลูกแก้วจะเป็นอย่างนี้
ผืนเท่าไหร่คะน่ะ
อ่า
เขาเรียก
หนึ่งร้อยบาท
ผ้า
หนึ่งร้อย
ค่ะ
ฝ้าย
บาทโอ้งามมากโอ้
ไหมลูกแก้วงามงาม
เขาเขาเรียกผ้าฝ้าย
งาม
อ่า
ฝ้าย
อ๋อฝ้ายแต่
เป็นฝ้าย
ใช่
ลายไหมลูกแก้ว
ใช่มันเป็น
อ๋อ
ลายไหมลูกแก้ว
ลายลูกแก้ว
จัดพี่เขาเป็นพี่เขาเป็นพี่
เพราะว่ามี
ใช่
เขาเป็นมาจากจังหวัดไหนคะเนี่ย
อ่า เพราะ กรุงเทพค่ะมาจากกรุงเทพมาให้กำลังใจคน
มาจากกรุงเทพ มาอุดหนุน
ให้กำลังใจคนลำพ
ลำพูนนะคะว่าไม่ลำพังูค่ะ
น
ต่อไปก็จะมาอีก
ค่ะ
ค่
เนาะ
มาค่ะ
มา
ะ
มาเรื่อยๆ
เรื่อยๆมาเรื่อยๆ
ดูสิคะสวยสวย
อุ้ยงามงามมากอุ้ยพี่สวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
งามแต๊แต๊เจ้า
พี่เขาเลือกเป็นเขาเลือกเป็น
งามแต๊แต๊เจ้าเลยซื้อไปฝากเขาเลยว่า
นะ
ซื้อไป
ลำพูนไม่
เนี่ย
ฝาก
ลำพัง
ฝากเขา
ผืนละร้อยเอง
ผืนละร้อยเองซื้อไปฝากเลยค่ะ
ผืนละร้อย ผืนละร้อย
เนี่ย
ละหนึ่งร้อย
นี่ผ้ายกดอกหมื่นหมื่นกับห้าร้อยหมื่นเหมาเลยแม่ยกมาเอง
เหมาละค่ะ เนี่ยเหมาเลยเหมาเลย
แม่ยกมาเอง
สวยงามสวยงาม
สวยงาม
นะคะเนี่ยงามทั้งนั้นเลยเนี่ย
เหมาเยอะๆคนลำพูนจะได้มีกำลังใจ
กองเลยทั้งกอง ทั้งกอง
จะ
เนาะ
เลย
คนลำพูนจะได้มีกำลังใจเนี่ยทั้ง
กี่กองเหมาหมด
ใจคนลำพูน
กองเลย
เหมาให้หมด
ลำพูนจะได้มี
อู้แต่ของพี่เขา
ค่ะ
กำลังใจ
สวยแบบลายแบบสีแบบออกผู้ดีผู้ดี
เนี่ยเนี่ยเนี่ยชอบมาก
อันนี้ก็สวย
อันเนี้ย
ดูดิเนี่ย
นะเนี่ย
น้ำ
อันนี้อีกสีหนึ่ง
สีออกคลาสสิก
อันนี้อีกสีหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะถ้าสีขาวๆเราไหมลูกแก้วสีขาวๆอ่ะลายลูก
เห็นไหมสวยๆทั้งนั้นเลย
สีขาว
แก้ว
ร้านนี้ชื่อ
มันขาวๆไม่มีมันมันจะมีสีแบบนี้
ผ้าไหม ผ้าไหมยกดอกลำพูนคุณอูไหมไทย
อ่าอ่าเออนี่นี่แหละ สีก้ำกึ่ง
เดี๋ยวโปรโมทร้านให้เบอร์โทรนะคะอยู่ตรงนี้เลยเบอร์โทรอยู่ตรงนี้เลยผ้าไหมยกดอกลำพูน
อันนี้ก็สวยนะเนี่ยใช่ใช่อันนี้อันนี้เอา แต่น้ำเงินน้ำเงินอย่างนี้มันมันมัน
เห็นไหม
มัน
หมดแล้ว
ทะลุทะลวงเลย
เจ็ดหมื่นแล้วค่ะยอดเจ็ดหมื่นแล้วค่ะตอนนี้ <laughs> ไม่ไม่ถึงแสนห้ามกลับบ้าน
ยังไม่ถึง
เนี่ย
ยังไม่ถึงนะคะ
ผืนละร้อยเพิ่งกี่ตังเองเพิ่งไม่กี่ตังนับไปร้อยหนึ่งร้อย
ผืนละร้อย
ค่ะ
เจ้าของร้านขายเองเจ้าของร้านขายเอง
หนึ่งเพิ่งจะกี่ตัง อืม
ค่ะ
เนี่ยแหละโอเค
ทั้งหมดกี่ผืน
มีอีกไหม
มีอีกไหมเออเฮ้ย
มีอีกไหม สองสาม
มีอีกไหม
เดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่ง
ให้รู้ก่อนให้รู้ก่อนมีอีกไหม
เจ็ด
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแปดเก้าค่ะของดีๆ
มีอะไรก็ออกมาของดีๆอ่ะสิบ
ในโกดังมี
อันนี้
สิบ
อีกนั่นนะ
สิบกว่า
โอ้
อันนี้ก็ห้าร้อยอันเนี้ยเนาะ
อันนั้นอะไร ผ้าพันคอ
อันนี้ห้าร้อย
ค่ะอันนี้ผืนละห้าร้อย
สวยสวยซื้อไปแจก
อันนี้เป็นผ้าสิ้น
เนี่ย
ใช่
ซื้อแจกเขา
ผ้าสิ้นพื้นเมืองผ้าสิ้นพื้นเมืองห้า
สิ้นคำ
เอาเอาอัน
ร้อย
โบราณ
นี้อ่ะอันนี้เยอะหน่อย
เขาเรียกสิ้นคำโบราณ
เอาไปฝากใช่ไหมคะไปฝาก
สวย
แต่ผ้าเขานิ่มมากเลยนะผ้านิ่มแบบนี้สีจะไม่ตกเนาะ
สีคลาสสิก อืมเดี๋ยว
นา
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไป เออเอาอันนี้นะ
ค่ะชมพ
อีกมีอีกไหมู มีอีกไหมไอเนี้ย
น่ะเห็นไหมแม่ยกมาเองมีอีกไหม
อันนี้ก็สวยนี่สี
เออเหมาร้าน
อันนี้เลือกไปยัง
อ่อน อันนั้นออกอ่อน
เอาไอเอง ของเองฝากไว้กับไหนเออฝากไว้กับไหนเลือกแล้ว
อ๋อของเดี๋ยวนะคะ แป๊บนึง
ตรงนี้ มีอ้อยหมาใส่
ตรงนี้ของใคร
หมออ๋อยังไม่ได้เออ
ของฝากของที่ระลึก
เอาอันไหน
ของที่ระลึก
นี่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 ตรงนี้ก็ได้
แม่ยกผักส้มมาเอง
ถ้าขาวขาวสวยสวยๆฝากเขา
แม่ยกผักส้มมาเองจากกรุงเทพจากนนทบุรีใช่ไหมคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้กันเลย ไหนไหนหวันตัง อ่าฮะ
มามากันเป็นคันรถบัสเลย
นี่สวยสวย พระรามสอง
มาจากพระรามสอง
ชมพูใช่ไหมคะเมื่อกี้อ่
มาใช้เงินที่นี่ให้
มา
า
ชมพูไหนนี่เหรอ
แล้วก็จะมา
ใช่
พอแล้วพอแล้ว
เอา
เรื่อยๆ
ชมพูไหนนี่เหรอ
ใช่ใช่
นี่เหรอ ใช่เหรอ
ชมพูดูดูชาย
ไม่เอาเอาเทาเทาเนี่ย เอาเทาเทาอันเนี้ย
อ่า
สี
ความยาวห้านาทีแล้วค่ะเดี๋ยว
อ้าวอันนี้
อ่า
ตัดคลิปก่อน
บ้างอ่ะหลาย
อ่า อันนี้บ้าง
เนาะ
สี
อ่า เอาอันนี้บ้าง อันนี้ก็สวย